สวัสดีครับพี่น้องเกษตรกรทุกท่านครับ วันนี้มาคุยกันเรื่องโรคใบยอดย่นในถั่วเหลืองกันนะครับผมเชื่อว่าโรคนี้เนี่ยก็พี่น้องเกษตรกรหลายท่านอาจจะเห็นในถั่วเหลืองที่ปลูกนะครับ มาดูกันว่าโรคนี้เนี่ยเกิดจากสาเหตุอะไรและมีวิธีการป้องกันกำจัดยังไงบ้างนะครับ สาเหตุของโรคใบยอดย่นนี้เกิดจากเชื้อชนิดนี้นะครับ เกิดจากเชื้อไวรัสชนิดหนึ่งที่ชื่อว่า Soybean Crinkle Leaf Virus ไม่ใช่เชื้อรานะครับตัวนี้เขียนผิดเป็นโรคที่เกิดจากเชื้อไวรัสนะครับ เอส ซี แอล วี ไวรัสนะครับตัวนี้เป็น โรคที่เกิดทำให้ ใบถั่วเหลืองของเราเนี่ยมันย่นเข้ามาตามภาพนะครับ สภาพที่เกิดเหมาะกับโรคนี้เนี่ยมีสภาพแบบไหน สภาพที่เกิดของโรคนี้นะครับก็คือความชื้นสูงร้อนอบอ้าว โดยส่วนใหญ่นะครับโรคใบยอดย่นเนี่ยพบในฤดูแล้งนะครับ สาเหตุโรคนี้นะครับถ้ามันเป็นเชื้อไวรัสนะครับทุกชนิดในพืชเลยเนี่ย มันจะมีพาหะนำมาและโดยส่วนใหญ่มันเป็นแมลงพวกปากดูดเช่นพวกเพลี้ยอ่อนนะครับมาดูดกินใบแล้วก็ปล่อยเชื้อไวรัสเข้าไปนะครับ แล้วก็ในฤดูแล้งเนี่ยพวกศัตรูพืชเนี่ยจะระบาดมากกว่าฤดูฝนแต่ถ้าฤดูฝนเนี่ยเป็นพวกเชื้อรากับแบคทีเรียแต่ถ้า แต่ถ้าในฤดูแล้งเนี่ยจะเป็นพวกแมลงศัตรูพืช เพราะในฤดูแล้งเนี่ยพวกนี้มันชอบอากาศแล้งๆแห้งๆเนี่ยนะครับ พวก แมลงศัตรูพืชเนี่ยชอบแบบนั้น จึงทำให้เชื้อโรคไวรัสเนี่ยนะครับมันระบาดในช่วงฤดูแล้งมากกว่าฤดูฝนนะครับ มาดูอาการของโรคกันบ้างว่าเป็นยังไง ลักษณะของอาการใบยอดย่นที่เกิดจากเชื้อไวรัส Soybean Crinkle Leaf Virus เนี่ยนะครับ ลักษณะการมันจะเป็นหลังจากถั่วเหลืองงอกประมาณ สามถึงสี่ สัปดาห์เนี่ย ต้นมันจะแคระนะครับใบมีขนาดเล็กแต่ใบเนื้อใบนะมันจะหนานะครับ ใบเล็กอยู่แต่เนื้อมันหนาก็คือเหมือนคล้ายๆ คนที่มีตัวเล็กแต่ตัวจะหนาแบบเดียวกันนะครับใบเล็กแต่หนานะครับ แล้วก็เส้นใบด้านบนเนี่ยมันจะช้ำใบเนี่ยมันจะบุ๋มลึกลงไปเป็นลักษณะรูปถ้วย สังเกตง่ายๆภาพรวมนะครับต้นมันจะไม่เจริญเติบโตมันเตี้ยมันแคระใบมันย่นเข้ายอดมันก็ย่นเข้านะครับถ้าในช่วงติดดอกเนี่ยนะครับออกดอกมากกว่าปกติแต่ดอกพวกนี้เนี่ยจะไม่ติดเมล็ดนะครับถ้าติดเมล็ดก็ติดฝักน้อยด้วยนะครับฝักมันก็จะไม่ยาวเหมือนถั่วเหลืองปกติฝักมันจะหดสั้นรีบป้านแบนนะครับคือผิดปกติเกือบทุกอย่างที่เป็นฝักออกมาที่เป็นดอกออกมานะครับ และถ้าต้นไหนที่แสดงอาการรุนแรงเนี่ยฝักเนี่ยจะแก่ช้าประมาณ สามถึงสี่ สัปดาห์นะครับ ก็คือถ้าเพื่อนมันแก่มันก็ยังเขียวอยู่นั่นเองนะครับ สรุปก็คือโรคใบยอดย่นเนี่ย ต้นเตี้ยแคระถ้าฝักออกมาฝักก็ผิดปกติแก่ก็แก่ช้ากว่าเพื่อน อันนี้เป็นลักษณะของโรคนี้นะครับ และมีพันธุ์ต้านทานโรคนี้หรือเปล่านะครับ ปัจจุบันนี้ยังไม่พบพันธุ์ที่ต้านทานโรคนี้นะครับ มาดูการแพร่ระบาดแล้วมันแพร่ระบาดไปได้ยังไง โรคนี้ตามที่กล่าวไปแล้วนะครับระบาดในฤดูแล้ง มีแมลงหวี่ขาวยาสูบเป็นพาหะแมลงหวี่ขาวยาสูบเนี่ยมันก็มีในพริกใน พืชเกือบทุกชนิดนะครับที่เป็นโรคไวรัสเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็น ไม่ไม่เพลี้ยอ่อนก็แมลงหวี่ขาวแต่แต่เป็นถ้าเป็นตัวนี้ก็คือแมลงหวี่ขาวนะครับ ก็พวกแมลงหวี่เนี่ยเวลามันจะดูดนะครับแมลงหวี่ขาวเนี่ยมันจะดูดน้ำเลี้ยงจากใบถั่วเหลืองใช่ไหมครับ ถ้าดูดกินมันก็จะกินใบใบอ่อนก่อนนะครับมันก็เหมือนคนเนี่ยชอบกินอ่อนๆแก่มันก็ไม่ค่อยชอบนะครับ พอมันดูดน้ำเลี้ยงจากใบอ่อนมามันก็ปล่อยเชื้อไวรัสเข้าไปนะครับหลังจากได้รับเชื้อแล้วเนี่ยมันก็จะติดเชื้อ ถ้างอกแล้วประมาณ สามถึงสี่ สัปดาห์มันจะแสดงอาการ ใบยอดย่นต้นแคระถ้าออกดอกก็ออกดอกแต่ไม่ติดฝักติดผลถ้าติดฝักติดผลก็ผลลีบประมาณนั้นแหละนะครับ คือแคระแคระยังไม่พอฝักผลก็ผิดปกติด้วยนะครับ พวกนี้เนี่ยนะครับ มันจะมีปัญหาพวกแมลงศัตรูพืชนะครับเพราะว่าแมลงพวกแมลงหวี่ขาวยาสูบมันมีมันมีแหล่งที่อยู่อาศัยเยอะเช่นมะเขือเทศยาสูบถั่วผีพวกนี้ วัชพืชอาศัยอยู่ได้หลายอย่างนะครับ พอเราปลูกถั่วเหลืองลงไปเนี่ยหญ้าบนคันนาก็เป็นแหล่งอาศัยของมันได้นะครับ วิธีการป้องกันก็คืออ่าถ้าต้นไหนที่เป็นโรคก็ถอนทิ้งนำไปเผาเสียนะครับเพราะว่ามันติดไวรัสแล้วเนี่ยมันติดไปได้ง่ายไม่ใช่ว่ามันติดไปกับแมลงอย่างเดียวนะครับ คนนำพาไปมันก็ไปด้วยเชื้อพวกนี้ไปได้ง่ายนะครับแล้วก็กำจัดวัชพืชรอบแปลงปลูกเพราะมันเป็นแหล่งของ อาศัยของพวกแมลงพาหะพวกแมลงหวี่ขาวนั่นเองนะครับ แล้วก็สามารถกับติดกับดักกาวสีเหลืองๆที่เขาใช้กันในสวนพริกสวนอะไรนะครับ ให้แมลงหวี่ขาวบินมาติดก็สามารถลดปริมาณลงได้นะครับแล้วก็พ่นสารเคมีกำจัดพวกแมลงหวี่ขาวเช่นพวกอิมิดาคลอพริดไดอะโซฟอสคาร์โบซัลแฟน ปิโตรเลียมออยล์พวกนี้นะครับใช้ในการป้องกันกำจัดได้หรือ ใช้พวกบิวเรียก็ได้นะครับเมตาเลเซียมก็ได้โดยส่วนใหญ่ก็ใช้พวกบิวเรียบวกกับเมตาเลเซียมอันนี้จะปลอดภัยกว่าพวกสารเคมีนะครับ มาดูวิธีการป้องกันกำจัดนะครับโรคที่เป็นลักษณะที่เกิดจากเชื้อไวรัสโดยมีพาหะอย่างแรกนะครับคือการปรับปรุงดิน การปรับปรุงดินโดยส่วนใหญ่ถ้าดินเป็นกรดเราก็ใช้พวกปูนขาวปูนมานปูนโดโลไมต์นะครับ เพราะว่าถ้าดินถ้ามันเป็นกรดจัดเนี่ยพืชมันจะไม่ค่อยมีความแข็งแรงต่อโรคเท่าไหร่นัก ไม่ว่าจะเป็นโรคที่เกิดจากแมลงหรือเชื้อไวรัสเชื้อราต่างๆนะครับเพราะฉะนั้นการทำสิ่งต่างๆเนี่ยก่อนที่เราจะ ดำเนินการเนี่ยเราต้องเตรียมดินให้ดีก่อนนะครับเพราะ การลงทุนแต่ละครั้งเนี่ยมันใช้เงินนะครับถ้าจะให้ดีเนี่ยเราต้องเตรียมให้ดินให้ดีก่อนนั่นเองนะครับ ปูนชนิดแรกก็คือปูนขาวปูนขาวเนี่ยมีแคลเซียมไฮดรอกไซด์เป็นองค์ประกอบถ้ามันถูกน้ำนะครับมันจะมีความร้อนต้องใช้ด้วยความระมัดระวังเพราะถ้าใส่บริเวณรากมากๆเนี่ยเป็นพืชปลูกแล้วเนี่ยอาจจะตายได้นะครับ ตัวที่สองปูนมานปูนมานนี่มีแคลเซียมคาร์บอเนตอยู่ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ และดินเหนียวนี่ หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ตัวต่อมาก็นิยมใช้มากนะครับก็คือปูนโดโลไมต์ตัวนี้มีธาตุแคลเซียมกับแมกนีเซียมซึ่ง มีแคลเซียมกับแมกนีเซียมเนี่ยซึ่งในตัวปูนขาวกับปูนมาจะมีเฉพาะแคลเซียมแต่ตัวนี้มีสองธาตุนะครับ อยู่ในรูปแคลเซียมแมกนีเซียมคาร์บอเนตนะครับใช้เยอะแล้วก็ความร้อนเนี่ยจะมีน้อยมากหรือบางงานวิจัยก็แทบบอกว่าไม่มีเลยนะครับการใส่จึงไม่อันตรายเหมือนพวกปูนขาวเท่าไหร่นักนะครับ มาดูน้ำหมักชีวภาพกันบ้างนะครับน้ำหมักชีวภาพนี่ใช้สูตรไหน ขอเรียนนะครับน้ำหมักชีวภาพเนี่ยเป็นสูตรป้องกันกำจัดแมลงเพราะพวกเพลี้ยอ่อนมันเป็นพาหะนั่นเองแต่สูตรที่กำจัดพวกไวรัสเนี่ยไม่มีนะครับบอกไว้เลยสารเคมีก็ไม่มี ถ้าท่านบอกว่ามีสารเคมีกำจัดไวรัสเนี่ยอันนั้นส่วนมากจะโม้ซะมากกว่านะครับในปัจจุบันนี้วงการเกษตรเนี่ยนะครับในวงวิชาการเนี่ยยังไม่มีสารตัวไหนในการกำจัดไวรัสได้ทำได้เฉพาะกำจัดพวกแมลงที่เป็นพาหะเท่านั้นเองนะครับ ส่วนการเลือกสมุนไพรเราก็เลือกง่ายๆนะครับเราก็เลือกเป็นพวกที่สามารถกำจัดป้องกันแมลงได้นะครับแต่ส่วนใหญ่ถ้าเป็นผมเนี่ยก็เลือกเอาสี่รสเลยนะครับก็คือรสขมรสฝาดรสหอมระเหย แล้วก็รสเผ็ดร้อนรสขมเนี่ยก็พวกสะเดาบอระเพ็ดพวกนี้ถ้าสะเดามันจะมีสารยับยั้งการลอกคราบของหนอนและแมลงพวกนี้นะครับ แล้วก็กำจัดแบคทีเรียได้ด้วยถ้าเป็นพวกรสฝาดก็กำจัดเชื้อรานะครับเพราะบางครั้งถ้าแมลงมันกัดมันกินเนี่ยเชื้อรามันก็ตามมาเพราะว่าพืชเรามันเป็นแผลนั่นเองนะครับ สารน้ำหมักสมุนไพรรสหอมระเหยคือการเปลี่ยนกลิ่นไม่ไม่ให้แมลงศัตรูพืชเนี่ยมันมา กัดกินต้นพืชของเรานั่นเองนะครับ แล้วก็ข้อที่สี่น้ำหมักรสเผ็ดร้อนเนี่ยพวกขิงข่าตะไคร้พวกนี้นะครับ และพืชสมุนไพรต่างๆที่มีรสเผ็ดร้อนเนี่ยใช้ในการไล่แมลงเพราะว่าถ้ามันถูกผิวหนังของมันเนี่ยมันจะไม่ค่อยชอบเหมือนคนเลยครับถ้าอันไหนร้อนๆเผ็ดๆก็ไม่ค่อยชอบ ถ้ามันถูกผิวหนังมันก็ระคายเคืองนั่นเองนะครับอันนี้เป็นสี่รสที่ใช้ในการป้องกันแมลงศัตรูพืชนะครับ วิธีการนำก็คือนำสมุนไพรทั้งสี่รสมาสับรวมกันนะครับตัวนี้เราก็จะเน้น พวกไล่แมลงเยอะกว่าประมาณสักสองต่อหนึ่งนะครับ แล้วก็เตรียมกากน้ำตาลหนึ่งลิตรแล้วก็น้ำเปล่าสิบลิตรนำถังมาเทน้ำเปล่าลงเทกากน้ำตาลลงคนให้เข้ากัน แล้วก็สับวัตถุดิบให้ละเอียดเทลงไปอีกเทลงในถังนะครับคนให้เข้ากันแล้วปิดฝาถังทิ้งไว้ สามเดือนยังใช้ได้นะครับ อัตราการใช้นะครับใช้ในพืชผักนาข้าวไม้ผลเนี่ยประมาณ ห้าสิบถึงหนึ่งร้อยซีซีต่อน้ำยี่สิบลิตรนะครับฉีดพ่นในทั่วทุกๆสามวันถ้าเป็นไม้ผลก็ทุกเจ็ดวันนะครับ อัตราเนี่ยไม่แน่นอนนะครับสามารถปรับใช้ได้ตามความเหมาะสมเลยนะครับ สูตรนี้นะครับเป็นสาสูตรในการป้องกันและกำจัดแมลงศัตรูพืชนะครับก็คือยาฉุนสามขีดหัวกลอยบวกสาบเสือสองกิโลนะครับถ้าไม่มีหัวกลอยก็เอาเฉพาะสาบเสือก็อย่างอื่นก็ได้ที่มันมี รสขมรสฝาดเฝื่อนพวกนี้ใช้ได้หมดนะครับน้ำส้มสายชูหนึ่งขวดเหล้าขาวหนึ่งขวดน้ำเปล่าสิบลิตรบวกถังยี่สิบลิตรนะครับอันนี้เป็นวัสดุอุปกรณ์ในการทำน้ำหมักป้องกันกำจัดแมลง ส่วนวิธีทำก็ง่ายๆนะครับก็นำถังมาถังหนึ่งนะครับ แล้วก็เท เหล้าขาวน้ำส้มสายชูลงไปน้ำเปล่าลงไปคนให้เข้ากันนะครับหลังจากนั้นก็นำส่วนผสมต่างๆมาสับให้ละเอียดเลยนะครับส่วนยาสูบเนี่ยเราจะไปต้มกันเอาน้ำก็ได้หรือจะเอาใส่ทั้งหมดเลยก็ได้นะครับแล้วแต่ใครสะดวก แล้วก็ใส่ลงในถังเดียวกันคนตั้งทิ้งไว้นะครับประมาณหนึ่งเดือน สามารถนำไปใช้ได้เลยถ้าป้องกัน สามสิบซีซีต่อน้ำยี่สิบลิตรพ่นทุกเจ็ดวัน ถ้ากำจัด ห้าสิบซีซีต่อน้ำยี่สิบลิตรพ่นทุกสามวันนะครับตัวต่อมาก็คือน้ำส้มควันไม้อันนี้ใช้ได้ทั้งเชื้อราแบคทีเรียและแมลงศัตรูพืช น้ำส้มควันไม้เนี่ยก็ใช้อัตราน้ำส้มควันไม้หนึ่งลิตรต่อน้ำเปล่าสองร้อยลิตรนะครับฉีดพ่นรอบๆพืชประมาณ เจ็ดถึงสิบห้า วันเพื่อไล่แมลงกำจัดโรคพืชกระตุ้นภูมิคุ้มกันให้พืชนะครับ และกระตุ้นการเจริญเติบโตของพืชเรานั่นเองนะครับ อันนี้เป็นตัวอย่างนะครับน้ำส้มควันไม้ที่มีอยู่ขายตามท้องตลาดบ้านเราถ้าใครทำเองได้ก็ดีเพราะว่าเป็นการลดต้นทุนเพราะว่าเหล่านี้ก็แพงพอสมควรนะครับหลักร้อยเลยทีเดียวมาดูสารชีวภัณฑ์ในการป้องกันกำจัด พวกแมลงที่เป็นพาหะที่นำเชื้อไวรัสเข้าสู่ต้นถั่วเหลืองนะครับอย่างแรกก็คือเบเวอเรียผมทำคลิปไปแล้วนะครับเกี่ยวกับเบเวอเรียมีคุณสมบัติยังไงป้องกันยังไงนะครับลองย้อนไปดูเบเวอเรียเนี่ยใช้ในการกำจัดพวก แมลงศัตรูพืชได้ดีอีกตัวหนึ่ง อันนี้เบเวอเรียเนี่ยใช้กำจัดหนอนและแมลงโดยเฉพาะพวกแมลงปากดูดพวกเพลี้ยอ่อนเพลี้ยกระโดดสีน้ำตาลพวกนี้ใช้ได้ดีนะครับ หลังจากผมพูดเรื่องวิธีการป้องกันกำจัดไปแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นการปรับปรุงดินใช้สารชีวภัณฑ์น้ำหมักชีวภาพต่างๆถ้ามันเอาไม่อยู่นะครับระบาดมากจำเป็นต้องใช้สารเคมีย้ำนะครับเป็นทางเลือกสุดท้ายเท่านั้นนะครับ จำเป็นต้องสารเคมีดูกันว่าเขาแนะนำสารเคมีตัวไหนนะครับ สารเคมีที่เขาแนะนำสำหรับโรคใบยอดย่นเนี่ยเขาเรียนไว้อย่างนี้นะครับ โรคใบยอดย่นเนี่ยเกิดจากเชื้อไวรัสเชื้อไวรัสเนี่ยปัจจุบันนี้ไม่มียารักษานะครับอย่าไปเชื่อนะครับไอ้พวกยารักษาไวรัสมีแล้วเนี่ยพวกนี้ปัจจุบันนี้ยังไม่มีที่จะบอกไปเนี่ยที่เขาใช้ปัจจุบันเนี่ยมีเพียงยากำจัดแมลงพาหะเท่านั้นเองก็คือพวกแมลงหวี่ขาวเท่านั้นเองนะครับ สารที่จะยกตัวอย่างในวันนี้ก็คือหนึ่งพวกอิมิดาคลอพริดนี่ใช้กันมากนะครับสองพวกไตรอะโซฟอสสามคาร์โบซัลแฟนสามตัวนี้คือชื่อสามัญของสารนะครับ วิธีใช้ก็พ่นสามครั้งเมื่อมีใบชุดประกอบที่สองและชุดที่สามนะครับและระยะหลังออกดอกถึงติดฝักนะครับอันนี้ใช้ ก็ฉีดประมาณสามครั้งเนี่ยเวลาใช้นะครับ ถ้าใช้อิมิดาคลอพริดครั้งถึงสองครั้งแล้วมันไม่หายมันมันมันเพิ่มแล้วมันทำให้การระบาดเพิ่มขึ้นแสดงว่ายาพวกนี้เนี่ยแมลงหวี่ขาวมันดื้อยาก็เปลี่ยนกลุ่มยาใหม่ก็คือเป็นไตรอะโซฟอสหรือคาร์โบซัลแฟน ฉีดพ่นสลับกันเพื่อป้องกันการดื้อยานั่นเองนะครับ อันนี้เป็นตัวอย่างพวกสารอิมิดาคลอพริดนะครับก็คือดูชื่อสามัญดูเปอร์เซ็นต์สารพวกนี้เนี่ย ไม่จำเป็นต้องอยู่ชื่อการค้านะครับชื่อการค้าไม่ได้จำเป็นเลยนะครับ ดูชื่อสามัญดูเปอร์เซ็นต์สารเราก็สามารถซื้อสารได้แต่ย้ำนะครับเป็นทางเลือกสุดท้ายเท่านั้น พี่น้องเกษตรกรอาจสงสัยว่าเอ้าแล้วที่เขาขายอยู่ปัจจุบันนี้เนี่ย ที่เขาโฆษณาขายตามไร่พริกสวน ถั่วเหลืองเนี่ยเขาบอกว่า มียาป้องกันกำจัดพวกโรคพวกนี้ได้เนี่ยกำจัดเชื้อไวรัสได้เนี่ยจริงหรือเปล่านะครับขอเรียนอย่างนี้นะครับที่เขาโฆษณาเนี่ยเขาอาจจะยังบอกไม่หมดนะครับมันเป็นอย่างนี้ เชื้อไวรัสเนี่ยปัจจุบันนี้ในวงการวิชาการยังไม่มียาตัวไหนรักษาได้ที่ใช้ได้เพียงยากำจัดแมลงพาหะเท่านั้น แต่มันจะมียาหรือฮอร์โมนบางตัวนะครับบางตัวที่เขาโฆษณาต่างๆเนี่ยนะครับ ที่มันเป็นอย่างนั้นได้เพราะว่าหนึ่งมันเป็นฮอร์โมนหรือสารบางชนิดที่กระตุ้นให้พืช สร้างสารปฏิชีวนะหรือสารพวกเอนไซม์เนี่ยมาต่อต้านพวกเชื้อไวรัสที่เข้าสู่ต้นพืช ก็คือทำให้พืชแข็งแรงขึ้น พืชก็สามารถคุ้มครองตัวเองได้นะครับอันสารพวกนั้นไปกระตุ้นลักษณะระบบของพืชเนี่ยให้สร้างสารมาต้านเชื้อเหล่านี้นะครับแต่ถามว่าต้านได้นานหรือเปล่าแต่ปัญหานั้นก็ยังไม่มีงานวิจัยมากนะครับแต่การที่จะทำให้พืชเราเนี่ยแข็งแรงก็คือ ให้ธาตุอาหารให้ครบให้น้ำให้อะไรให้ครบพืชเราแข็งแรงพวกนี้เนี่ยก็จะไม่มีปัญหาตามมานะครับ และปัญหาตามมาอีกอย่างนึงคือที่เขาขายในปัจจุบันนี้เขาขายแพงด้วย เพราะมันเป็นองค์ความรู้ที่เขา เขานำมาเขาจับตัวโน้นตัวนี้มาประกอบกันนะครับซึ่งพี่น้องเกษตรกรเองอาจจะไม่รู้แต่ส่วนตัวผมเนี่ยผมก็ พูดลักษณะคล้ายๆแบบนี้นะครับอาจจะมีผลกระทบต่อใครบ้างนะครับแต่ก็ต้องขออภัยด้วยเพราะว่าในส่วนใหญ่มันไม่มียารักษามีแต่ตัวยากระตุ้นให้พืชเราเนี่ยสร้างสารปฏิชีวนะหรือสารพวกเอนไซม์ต่างๆมาต่อต้านเชื้อไวรัสนะครับแต่โดยทั่วไปแล้วเนี่ยถ้าเราให้ธาตุอาหารครบพวกนี้ก็ไม่ได้จำเป็นนะครับแต่ถ้ามันเป็นแล้วเนี่ยไม่ต้องมาฉีดนะครับเพราะว่ามันได้ผลน้อยมาก จำเป็นก็ต้องกำจัดแมลงพาหะเท่านั้นพอนะครับ ครับนี่ก็เป็นข้อมูลเกี่ยวกับโรคใบยอดย่นในถั่วเหลืองซึ่งเกิดจากสาเหตุของเชื้อไวรัสนะครับโรคนี้ก็สรุปง่ายๆต้นเตี้ยแคระแกรนฝักออกมาก็ฝักฝักเล็กลีบ ผลผลิตไม่ได้ลีบว่างั้นเถอะนะครับได้น้อยกว่าเพื่อนนะว่างั้นเถอะ เพราะนั้นเวลาเป็นแล้วก็ถ้าจะถอนเองก็ถอนได้หมดนะครับเพราะว่าเอาไว้ก็ มันไม่มันไม่ให้ผลผลิตอ่ะผลผลิตน้อยอ่ะเสียต้นทุนเอาเฉยๆเสียปุ๋ยเสียยานะครับ ครับก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์พี่น้องเกษตรกรไม่มากก็น้อยหากผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วย ปฏิบัติให้มากทำให้มากและสิ้นสงสัยความสงสัยไม่มีวันสิ้นไปได้ด้วยการคิดด้วยทฤษฎีหลวงพ่อชาสุภัทโท สุดท้ายขออาราธนาคุณพระรัตนตรัยคุ้มครองพี่น้องเกษตรกรทุกท่านให้อยู่ดีมีสุขขอบคุณและสวัสดีครับ